สวัสดีครับ FC ครับ เช้าวันที่ 24 ตุลาคม 68 นะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่น้อง หลายๆพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาก็เริ่มจะเย็นลงแล้วนะครับ บ้านแอดมินเองก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่เย็นธรรมดานะครับ ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้แอดมินก็พามาดูบรรยากาศ ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวจากนาแล้วเขาก็มาตากนะครับพี่น้อง ก็หาสถานที่โล่งๆนะครับ ตาก บางคนก็ตากเสร็จแล้วก็เอาไปขายนะครับ พี่น้อง บางท่านก็ตากแล้วก็เก็บไว้กินนะครับ มันก็เป็นนี่แหละครับ วิถีชีวิตของชาวนาโคราชนะครับ พี่น้องก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่เป็นเพียงเจ้าแรกนะครับที่มาตาก แต่อีกสัก 4-5 วันก็จะคงจะเต็มเดินนี่แหละครับ นี่เป็นเพียงเจ้าแรกนะครับ ที่เอาข้าวมาตากนะครับ พี่น้อง แต่อีกสัก 4-5 วันก็คงจะเต็มสถานที่ลานปูนตรงนี้นะครับ ลานปูนตรงนี้ก็กว้างมากนะครับ พี่น้อง อีกสัก 4-5 วันก็เต็มแล้วครับ เรามาพูดคุยกันเรื่องน้องต้นข้าวกันดีกว่านะครับ พี่น้อง ครับสำหรับน้องต้นข้าวช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเชียร์ให้น้องต้นข้าวไปขึ้นเวทีหมอลำนะครับ พี่น้อง ข่าวนี้แอดมินก็ได้ติดตามมาหลายวันแล้วล่ะครับ พี่น้อง ในใจลึกๆของแอดมินก็อยากเห็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราก็ยังไม่มีนะครับ พี่น้อง แต่แอดมินก็แอบลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คงจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดของหมอลำในยุคนี้นะครับ แล้วก็เป็นหมอลำโซเชียลที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ พี่น้อง โดยมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวชูโรงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี่นะครับ บนเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถ้าหากว่าน้องต้นข้าวได้ไปขึ้นเวทีหมอลำครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะครับ ซึ่งก็มีหลายช่องหลายคนหลายท่านนะครับ เชียร์ให้น้องต้นข้าวไปขึ้นเวทีหมอลำนะครับ แอดมินเองก็แอบลุ้นแอบเชียร์เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้อง ก็หวังอยากจะให้เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าข่าวนี้ไม่เกินจริงนะครับ แอดมินเชื่อว่า ไม่นานนะครับ เราก็คงจะได้เห็นน้องต้นข้าวไปขึ้นเวทีหมอลำนะครับพี่น้อง แต่จะอีกนานแค่ไหนแอดมินไม่สามารถตอบได้นะครับแต่แอดมินเชื่อว่า อาจจะเป็นจริงนะครับพี่น้อง สำหรับอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นจริงแน่ๆนะครับลูกทุ่งสัญจรนะครับพี่น้องน้องต้นข้าวจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตไปกับนักร้องแกมมี่โกหลายๆท่านนะครับพี่น้องในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นที่ปทุมเป็นที่แรกนะครับ เราวันที่ 22 นะครับพฤศจิกาก็จะเป็น จังหวัดนครราชสีมานะครับที่เซฟวันเดอร์พี่น้องข่าวนี่ถือว่าเป็นจริงแน่นอนนะครับเพราะมีโปรแกรมออกมาแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับส่วนแอดมินเองก็ไม่พลาดแน่นอนเลยนะครับที่ตลาดเซฟวันยังไงก็ต้องไปแล้วครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันก็ใกล้บ้านแอดมินมากที่สุดนะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับแอดมินก็จะเก็บบรรยากาศ มาฝาก FC นะครับในบางส่วนนะครับพี่น้อง แต่ FC ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถ มาได้นะครับที่โคราชนะครับตลาดเซฟวันในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับพี่น้อง ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้คนที่ไม่ได้ทราบข่าวสารนะครับก็จะได้ทราบนะครับพี่น้อง เพราะว่าตลาดเซฟวันเป็นสถานที่ดีมากนะครับสนามดีมากเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็แถวนั้นก็มีอุตสาหกรรมเยอะมากนะครับแอดมินเชื่อว่าผู้คนนี่ล้นหลามแน่ละครับโคราชครับพี่น้อง สำหรับรายการลูกทุ่งสัญจรนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี โปรแกรมออกมาหลายจังหวัดแล้วนะครับแต่แอดมินก็เก็บมาบอกกล่าว FC เพียงแค่2จังหวัดนะครับพูดง่ายๆว่าจะไปแทบทุก ภาคของประเทศไทยนะครับพี่น้อง FC ที่อยู่ทางเหนือที่อยู่ทางใต้ ที่อยู่ทางภาคตะวันออกก็บอกเลยว่าต้องรอลุ้นนะครับ ว่า จากนครราชสีมาเราจะไปจังหวัดไหนต่อนะครับพี่น้อง บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับลูกทุ่งสัญจรน้องต้นข้าวจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตกับ บรรดารุ่นพี่นะครับในรายการศึกวันดวลเพลงหรือว่าดวลเพลงชิงทุนนะครับพี่น้อง เป็นบางท่านก็เป็นนักร้องในสังกัดแกรมมี่โกลด์นะครับ พูดง่ายๆว่าน้องต้นข้าวก็จะได้ไปเจอกับรุ่นพี่ ของน้องต้นข้าวนะครับที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับพี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับเป็นวันที่ 24 นะครับ น้องต้นข้าวก็มีงานสืบสานประเพณีทอผ้าจุลกฐินนะครับ วัดพุน้อยตำบลชอนม่วงนะครับอำเภอบ้านหมี่นะครับ จังหวัดลพบุรีเด้อพี่น้อง เวลา2 ทุ่มนะครับ พี่น้อง ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันครับ ใครที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ก็ทางไลฟ์สดนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่องของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ที่ไลฟ์สดนะครับ พี่น้อง ส่วนช่องแมงกะบี้เองแอดมินก็ได้ติดตามช่องแมงกะบี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางช่องแมงกะบี้ก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าไม่สามารถเดินทางไปติดตามได้ทุกงานนะครับ พี่น้อง ก็อาจจะด้วยระยะทางที่ไกลนะครับ พี่น้อง แต่ก็จะมีช่องเฮียหมูอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่สามารถติดตามได้หรือไม่ก็ช่องน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ก็ไลฟ์สดทุกงานอยู่แล้วนะครับ ก็ติดตามให้ทางช่องน้องต้นข้าวสุปรียาก็ได้นะครับ พี่น้อง ก็พูดง่ายๆว่า ช่องไหนไลฟ์สดแอดมินก็ดูช่องนั้นแหละครับ แต่บางครั้งก็มันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ เราภาพก็ไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่นะครับ ในบางช่องนะครับ เราก็สามารถเลือกไปหาช่องอื่นได้นะครับ ที่มีภาพคมชัดเสียงคมชัดนะครับ พี่น้อง แอดมินก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ พี่น้อง กดติดตามให้แอดมินหนึ่งครั้งก็เท่ากับช่วยค่ามาม่าแอดมิน1เซนนะครับ วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง